วันนี้ม.4 นะคะเราจะมาเรียนเนื้อหานะคะหลังจากสอบกลางภาคไปแล้วนะคะจะเป็นเรื่อง อะตอมและตารางธาตุนะคะ ก็จะมีแบบจำลองอะตอมของใครบ้างนะคะแล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์หลายท่านเนี่ยที่ได้ทำการทดลองนะคะแต่ว่าไม่ได้เสนอแบบจำลองอะตอมนะคะแต่ก็เป็นที่มาที่ไปของทฤษฎีบางอย่างแล้วก็กฎบางอย่างนะคะที่ต้องรับรู้รับทราบนะคะ มาดูแบบจำลองอะตอมของท่านแรกนะคะก็คือ นะคะแบบจำลองอะตอมของดอลตันนะคะดอลตันเนี่ยยังไม่ได้ทดลองนะคะแต่ว่าดอลตันในยุคนั้นเนี่ยย้อนไปเมื่อ200กว่าปีที่แล้วเนี่ยดอลตันเนี่ยเหมือนเป็นนักปราชญ์อะค่ะเขาก็จะมีทฤษฎีนะคะเหมือนใช้จินตนาการเอานะคะไม่ได้ทดลองเขาบอกว่าในอะตอมเนี่ยจะมีลักษณะเป็นทรงกลมตันมีขนาดเล็กที่สุดไม่สามารถแบ่งแยกได้สิ่งที่พบในแบบจำลองอะตอมเขาบอกว่าในแบบจำลองอะตอมอะไม่มีอะไรอยู่นะคะมีลักษณะว่างเปล่า นะคะส่วนทอมสันเนี่ยนะคะเป็นคนที่แบบทดลองได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรทันสมัยมากในยุคนั้นนะคะ ทอมสันเนี่ยนะคะบอกว่า อันนี้คือสรุปเลยนะแต่กว่าที่เขาจะสรุปอย่างเงี้ยนะคะได้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปคือแบบเขาทำการทดลองอย่างหนักทำการทดลองซ้ำเป็นหมื่นๆครั้งนะคะทำการทดลองแบบเยอะมากนะคะแต่ว่า อันเนี้ยเป็นการแบบรีวิวอะค่ะคือเอาสรุปขึ้นมาก่อนแล้วก็เนื้อหาไปเรียนทีหลังนะคะแบบจำลองอะตอมของทอมสันเนี่ยบอกว่าเป็นทรงกลมประกอบด้วยโปรตอนนะคะโปรตอนเป็นประจุบวกแล้วก็มีอิเล็กตรอนเป็นประจุลบกระจายอยู่สม่ำเสมอ นะคะเห็นรูปแบบจำลองอะตอมไหมคะเขาจะเขียนบวกลบบวกลบบวกลบสลับกันไปวาดให้ดูชัดๆก็ได้ นะคะ ทอมสันบอกว่ามีบวกลบ บวกลบนะคะบวกลบเนี่ยกระจายกันอยู่สม่ำเสมอ นะคะในอะตอม นะคะสิ่งที่พบในอะตอมนะคะเขาบอกว่า อันนี้น่าจะผิดนะเดี๋ยวครูเช็คให้อีกทีนึงนะคะเพราะว่ามันเขียนเหมือนกับข้อนี้ ต่อไปมาดูแบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ดบอกว่าเป็นทรงกลมประกอบด้วยนิวเคลียสนะคะวงกลมสีฟ้าเนี่ยคือนิวเคลียสมีประจุบวกนะคะอยู่ตรงกลางแล้วก็มีอิเล็กตรอนวิ่งอยู่รอบนิวเคลียสนะคะ โอเคสิ่งที่พบในแบบจำลองอะตอมก็คือพบนิวเคลียสนะคะมีโปรตอนอยู่ตรงกลาง นะคะนี่คือแบบจำลองอะตอมของคนที่3ก็คือรัทเทอร์ฟอร์ด นะคะมาดูแบบจำลองอะตอมของคนที่4ก็คือโบ นะคะ ข้อบ่งชี้ของ แบบจำลองอะตอมของทอมสันเนี่ยมีบางอย่างที่ไม่สอดคล้องนะคะรัทเทอร์ฟอร์ดเลยทำการทดลองใหม่ก็ค้นพบใหม่ว่า แบบจำลองอะตอมเป็นแบบไหน แล้วก็แบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ดเนี่ยมันตอบคำถามไม่ได้บางข้อนะคะโบก็เลยใช้นะคะ ทฤษฎีเกี่ยวกับ อิเล็กตรอนเนี่ยเคลื่อนที่อยู่รอบอะตอมเป็นระดับชั้นพลังงาน นะคะก็ใช้เรื่องของสเปกตรัมมาอธิบายอะตอมนะคะสิ่งที่พบในแบบจำลองอะตอมของโบก็คือระดับชั้นพลังงานของอิเล็กตรอนนะคะสมมุติว่านี่คือนิวเคลียส นะคะก็จะมีระดับชั้นพลังงานที่1ระดับชั้นพลังงานที่2 3 4 5 6 7ไปเรื่อยๆนี่คือแบบจำลองอะตอมของโบนะคะ ต่อไป นะคะแบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอกเนี่ยก็มีนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นทีมงานหลายท่านช่วยกันคิดค้นนะคะบอกว่า อะตอมแบบกลุ่มหมอกเนี่ยอะตอมเนี่ยเป็นทรงกลมประกอบด้วยนิวเคลียสอยู่ตรงกลาง นะคะอิเล็กตรอนเคลื่อนที่อยู่รอบๆนิวเคลียสนะคะไม่มีทิศทางแน่นอนนะคะ ทีนี้ความหนาแน่นของจุดก็คือว่าเป็นความหนาแน่นของอิเล็กตรอนตรงไหนเนี่ยที่มีจุดทึบก็หมายถึงว่ามีโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนมากนะคะตรงไหนที่เป็นหมอกจางๆก็คือมีโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนน้อยนะคะ สิ่งที่พบในแบบจำลองอะตอมก็คือความหนาแน่นของอิเล็กตรอนนะคะและความเป็นไปได้ในการพบอิเล็กตรอน นะคะต่อไปมาดูวิวัฒนาการการทดลองเกี่ยวกับแบบจำลองอะตอมนะคะ ก็จะมีคนแรกเลยก่อนที่ทอมสันจะประดิษฐ์หลอดรังสีแคโทดเนี่ยมีคนหนึ่งชื่อว่าเซอร์วิลเลียมครูซนะคะได้ประดิษฐ์นะคะแบบจำลองหลอดรังสีแคโทดเพื่อศึกษาการนำไฟฟ้าของแก๊สนะคะผ่านกระแสไฟฟ้าเข้าไปที่เป็นกระแสไฟฟ้าศักย์สูง10,000 โวลต์นะคะถ้าเทียบความแรงกระแสไฟฟ้า10,000 โวลต์เนี่ยก็เทียบกับฟ้าแลบฟ้าผ่านะคะ ทีนี้ก็ เอาหลอดแก้วมานะคะแล้วก็ใส่ขั้วลบก็คือขั้วแคโทดแล้วก็ขั้วบวกขั้วแอโนดนะคะจุดประสงค์การทดลองเนี่ยก็คือเพื่อศึกษาการนำไฟฟ้าของแก๊สนะคะว่าถ้าเกิดแก๊สก็คืออากาศใช่ไหมเขาจะศึกษาว่าแก๊สหรืออากาศเนี่ยนำไฟฟ้าได้ไหมนะคะนำไฟฟ้าได้ไหมเมื่อผ่าน กระแสไฟฟ้าศักย์สูงไปเนี่ยมันนำไฟฟ้าได้ไหมนะคะถ้าเกิดว่าเอาโวลต์มิเตอร์ใส่เข้าไปเนี่ยแล้วปรากฏว่าเข็มโวลต์มิเตอร์เนี่ยอยู่ตรงอย่างเงี้ยนะคะแปลว่ามันไม่นำไฟฟ้าแต่ถ้าเข็มโวลต์มิเตอร์เนี่ยบิดซ้ายนิดนึงบิดขวานิดนึงอย่างเงี้ยนะคะก็แปลว่า วัดค่าศักย์ไฟฟ้าได้นะคะอันนี้ก็คือเครื่องโวลต์มิเตอร์ก็คือเป็นเครื่องวัดค่าศักย์ไฟฟ้า นะคะ อ่ะ ต่อไปทอมสันเนี่ยก็ นะคะ ดัดแปลง นะคะหลอดรังสีแคโทดของเซอร์วิลเลียมครูซนะคะทอมสันก็คือคนที่เสนอแบบจำลองอะตอมของทอมสันนะคะแต่ก่อนที่เขาจะ เสนอแบบจำลองอะตอมเนี่ยทอมสันเนี่ยได้ดัดแปลงนะคะการทดลองของครูซนะคะ ตอนแรกอะทำเหมือนกันก็คือใส่เครื่องกำเนิดไฟฟ้าศักย์สูง10,000 โวลต์ลงไปนะคะแล้วก็ มีขั้วลบต่อกับขั้วลบก็คือขั้วแคโทดขั้วบวกต่อกับขั้วบวกก็คือขั้วแอโนดแล้วก็เอาฉากรับแสงไว้ด้านหลังนะคะ ก่อนที่จะทำการทดลองเนี่ยสูบอากาศออกจนหมดสูบอากาศในหลอดแก้วเนี้ยออกจนหมดนะคะจนหลอดแก้วเนี่ยเป็นภาวะสูญญากาศหรือไม่มีอากาศนะคะ ทีนี้ นะคะ คือมันไม่มีอากาศความดันมันก็ต่ำมากเนาะ จุดประสงค์ของการทดลองของทอมสันนะคะเขาดัดแปลงหลอดรังสีแคโทดนะคะเพื่อศึกษาสมบัติของรังสีแคโทดสรุปได้ว่ารังสีแคโทดหรือรังสีลบเนี่ยนะคะมันเดินทางเป็นเส้นตรงนะคะ ทีนี้นะคะทอมสันยังทดลองไม่จบนะคะเขาก็ทดลองอย่างอื่นไปอีกนะคะ ทีนี้ เขาก็ดัดแปลงหลอดทดลองอีกนะคะแต่เดิมใช่ไหมมีเครื่องกำเนิดศักย์ไฟฟ้าศักย์สูงนะคะแล้วก็มีแคโทดมีแอโนดแล้วก็มีฉากเรืองแสงอันนั้นคือการทดลองที่แล้วอันนี้นะคะทอมสันเพิ่มสนามไฟฟ้าเข้าไป นะคะ เพิ่มสนามไฟฟ้าเข้าไปแล้วทีนี้ปรากฏว่านะคะ หลอดรังสีแคโทดเนี่ยมันมีการเดินทางแบบเบนเข้าไปหา ขั้วหนึ่งก็คือเบนเข้าไปหาขั้วบวกเห็นไหมขั้วบวกอยู่ตรงนี้มันเบนขึ้นไปข้างบนก็คือเบนเข้าไปหาขั้วบวกเขาก็เลยเชื่อว่า นะคะในอะตอมนั้นมี อนุภาคที่เป็นลบเพราะว่า ลบกับบวกมันดูดกันใช่ไหมถ้ามันวิ่งเข้าหาบวกอ่ะแปลว่ามันเป็นอนุภาคลบนะคะตอนนั้นนะคะ ทอมสันอ่ะก็ได้ค้นพบว่ารังสีแคโทดอ่ะมันเบี่ยงเบนเข้าหาขั้วบวกเขาก็เลย รู้ว่าอนุภาคที่อยู่ในอะตอมเนี่ยตอนนั้นนะคะก็รู้ว่ามันน่าจะมีอนุภาคลบนะคะอนุภาคลบและตอนหลังก็ตั้งชื่ออนุภาคลบอันนั้นว่าอิเล็กตรอน นะคะเพราะฉะนั้นคนที่ค้นพบอิเล็กตรอนคนแรกคือทอมสัน ทีนี้นะคะโกลสไตน์ก็ดัดแปลงการทดลองของทอมสันโดยการทำเหมือนทอมสันทุกอย่างเลยแต่ใส่ฉากเรืองแสงนะคะไว้2ด้านปรากฏว่าเมื่อดัดแปลงหลอดรังสีแคโทดจากทอมสันเนี่ยนะคะเขาพบว่า นะคะมันมีอนุภาค2ชนิดอนุภาคชนิดแรกอ่ะก็คือได้ผลการทดลองเหมือนทอมสันก็คือเบนเข้าหาขั้วบวกอีกอันนึงก็คือเบนเข้าหาขั้วลบไอตัวที่เบนเข้าหาขั้วบวกอ่ะมันคืออนุภาคที่เป็นประจุลบก็คืออิเล็กตรอนนะคะส่วนอนุภาคที่เบนเข้าหาขั้วลบอ่ะอนุภาคนั้นก็คือเป็นประจุบวกอันนั้นก็คือ นะคะ ก็สรุปว่าโกลสไตน์ก็เลยค้นพบประจุบวกก็คือโปรตอนนะคะจากการที่ดัดแปลงนะคะการทดลองของทอมสันนะคะเพราะว่าอันเนี้ยอิเล็กตรอนอะทอมสันพบอยู่แล้วนะคะแต่เขาใส่ฉากเรืองแสงแค่ด้านเดียวเขาก็เลยเห็นแค่อนุภาคชนิดเดียวแต่พอโกลสไตน์เนี่ยฉลาดมากก็คือใส่ฉากเรืองแสงสองด้านก็เลย ทำให้ค้นพบประจุบวกหรือโปรตอนนะคะ ทีนี้นะคะก็ยังมีการทดลองที่หลังจากทอมสันทดลองแล้วเนี่ยนะคะก็รู้จักอิเล็กตรอนละนะคะทีนี้มิลลิแกนเนี่ยก็ทำการทดลองโดยใช้หยดน้ำมันนะคะปกติเนี่ยเขาฉีดสเปรย์น้ำมันมานะคะเป็นละอองสีเหลืองใช่ไหมน้ำมันเป็นสีเหลืองทีนี้ปกติเนี่ยน้ำมันเนี่ยมันก็จะต้องตกพื้นลงมาด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกโดยธรรมชาติใช่ไหมแต่ทีนี้นะคะ มิลลิแกนอะเซตให้ มีแรงของสนามไฟฟ้าเนี่ยดันแรงโน้มถ่วงของโลกไว้นะคะแล้วก็เซตค่าแรงไฟฟ้าเนี่ยเท่ากับแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะเมื่อเซต สมมุติว่าแรงโน้มถ่วงของโลกตกลงมา10นิวตันนะคะเขาก็เซตแรงไฟฟ้าเนี่ยให้มีค่าเท่ากันก็คือ10นิวตันเหมือนกันทีนี้หยดน้ำมันเนี่ยมันก็ไม่ขึ้นแล้วก็ไม่ตกก็คืออยู่ตรงกลางพอดีนะคะเมื่อหยดน้ำมันเนี่ยมันนิ่งอยู่กับที่ปุ๊บนะคะเขาก็เลยทดลอง นะคะส่องกล้องดูประจุอิเล็กตรอนนะคะซึ่งพอเขาทำการทดลองหรือเซตการทดลองแบบนี้ได้เนี่ยทำให้เขาคำนวณหาค่าประจุของอิเล็กตรอนได้เท่ากับ 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 19 คูลอมหน่วยของประจุมีหน่วยเป็นคูลอมหรือตัว C ใหญ่ นะคะ อันนี้ก็คือเขาใช้กล้องนะคะ telescope ส่องดู อันนี้ก็ผ่านสนามไฟฟ้าเข้าไป อันนี้ก็คือแบตเตอรี่นะคะ มาดู ทีนี้ก็มี การทดลองของรัทเทอร์ฟอร์ดใช่ไหมคะ รัทเทอร์ฟอร์ดเนี่ยใช้อนุภาคอัลฟาเนี่ย นะคะยิงผ่านแผ่นทองคำนะคะเพื่อ ทดสอบว่า สิ่งที่ทอมสันพูดเนี่ยเป็นจริงไหมนะคะก็คือว่าถ้าเกิดว่าทอมสันพูดจริงเนี่ยแปลว่า ในอะตอมเนี่ยมี เดิมนะพูดที่มาก่อนว่าทอมสันเนี่ย บอกว่ามันมีประจุลบมันมีประจุบวกลบบวกลบบวกนะคะ เต็มไปหมดทั้งอะตอมเลย ถ้าเกิดว่า ยิงอนุภาคอัลฟาแล้วเนี่ย ไปโดนช่องว่างก็คือไม่ชนอะไรนะคะทำให้อนุภาคอัลฟาเนี่ยเดินทางไปจุด A ก็คือไม่ชนอะไรเลยไม่โดนอะไรเลยชนกับช่องว่างก็เดินทางเป็นเส้นตรงแต่ถ้าเกิดว่า ทองคำเนี่ยมันไปชนกับประจุลบหรือประจุบวกแบบเฉียดๆเนี่ยนะคะก็คือมีลบบวกลบบวกอยู่เต็มอะตอมใช่ไหมถ้ามันชนประจุลบประจุบวกแบบเฉียดๆเนี่ยทำให้มันเบี่ยงเบนไปจากเส้นตรงเล็กน้อยก็คือเบี่ยงมาที่จุด B นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันชนโปรตอนหรือประจุบวกอ่ะบวกกับบวกอ่ะมันเฉียดกันอ่ะมันเขาเรียกว่าอะไรมันผลักกันอ่ะใช่ไหมคะพอมันผลักกันเนี่ยมันก็เลยเบี่ยงรังสีจากเส้นตรงไปเล็กน้อยแต่ทีนี้สิ่งที่รัทเทอร์ฟอร์ดค้นพบอ่ะนะคะก็คือว่ามันมี อนุภาคอัลฟาที่ยิงไปปึ้งแล้วก็สะท้อนกลับทันทีแล้วก็สะท้อนกลับอย่างแรงเลยแปลว่ามันต้องชนประจุบวกอ่ะ อันใหญ่แล้ว ก็แรงมากซึ่งทำให้อนุภาคอัลฟาสะท้อนกลับนะคะจุดที่สะท้อนกลับก็คือจุด C นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ รัทเทอร์ฟอร์ดก็เลยสรุปว่าเนี่ยถ้าเกิดว่า อนุภาคอัลฟาเนี่ย นะคะเดินทางมาที่จุด A เนี่ย นะคะก็คือเดินทางเป็นลักษณะเป็นเส้นตรงเนี่ยแปลว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ยไม่เกิดการเบี่ยงเบนเพราะว่ามันชนช่องว่างมันก็ไม่เบี่ยงเบนใช่ไหมรังสีมันไม่ชนอะไรเลย แต่ถ้าเกิดว่ามันเบี่ยงเบนเล็กน้อยนะคะเบี่ยงเบนออกถ้าเกิดว่ามัน อนุภาครังสีอัลฟาเนี่ยมาที่จุด B เนี่ยนะคะแปลว่ารังสีอัลฟาเนี่ยมันเข้าใกล้โปรตอนโปรตอนเป็นบวกเหมือนกันลูก แล้วก็อนุภาคอัลฟาก็เป็นบวกบวกกับบวกเนี่ยชนกันไม่ชอบกันลูกมันผลักกันนะคะมันก็เลยทำให้เบี่ยงเบนไปจากแนวเส้นตรงเล็กน้อยนะคะแต่ว่ามันไม่ได้ชนแบบจังๆ แต่ทีนี้จุด C เนี่ยคือสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในสมมุติฐานของการทดลองนะคะของรัทเทอร์ฟอร์ด นะคะ เจอจุด C เนี่ยทำให้ได้แบบจำลอง อะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ดเลยที่แตกต่างกับทอมสันนะคะก็เลยสรุปว่าเนี่ยมันชนและสะท้อนกลับอะแปลว่ามันจะต้องมีอะไรอยู่ใหญ่ๆนะคะในอะตอมแน่เลยมันไม่ใช่บวกลบบวกลบแบบที่ทอมสันบอกหรอกทีนี้พอชนจุด C ปุ๊บนะคะทำให้รัทเทอร์ฟอร์ดเนี่ยก็เสนอแบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ดว่าเนี่ยมันต้องมีประจุบวกอยู่ตรงกลางแล้วประจุบวกเนี่ยใหญ่มากเลยนะคะอยู่กลางอะตอมเลยนะคะ รัทเทอร์ฟอร์ดก็เสนอแบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ดแล้วก็บอกว่าอิเล็กตรอนเนี่ยจะวิ่งอยู่รอบๆอะตอม นะคะส่วนประจุบวกก็อยู่ตรงกลางนะคะไม่ได้อยู่แบบทอมสันนะที่ทอมสันบอกว่าบวกลบบวกลบกระจายอยู่นะคะแต่รัทเทอร์ฟอร์ดบอกว่าเนี่ยพอชนแล้วเด้งกลับแบบเนี้ยมันต้องชนประจุบวกด้วยกันแล้วประจุบวกก็ใหญ่ด้วยแล้วก็อยู่ตรงกลางด้วยนะคะมันถึงอนุภาคอัลฟาถึงสะท้อนกลับแบบนั้นนะคะอันนี้ก็คือ การทดลองของรัทเทอร์ฟอร์ดก็เสนอทำให้เขาเสนอแบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ดนะคะแต่ยังไม่จบหลังจากนั้น นะคะ แชดวิกเนี่ยนะคะก็ ค้นพบนิวตรอนอีกนะคะหลังจากที่รัทเทอร์ฟอร์ด เสนอแบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ดแล้วนะคะแชดวิกเนี่ยก็ใช้วิธีการยิงรังสีอัลฟาไปที่แผ่นเบริเลียมเมื่อกี้ ใครนะรัทเทอร์ฟอร์ดยิงไปที่แผ่นทองคำใช่ไหม ทีนี้พอยิงอนุภาคอัลฟาซึ่งเป็นอนุภาคบวกเหมือนเดิมเนี่ยนะคะไปที่เบริเลียมเนี่ยปรากฏว่ามันมีอนุภาคหนึ่งหลุดออกมาจากแผ่นเบริเลียม นะคะเมื่อเอาอนุภาคอันนั้น นะคะเมื่อเอาอนุภาคอันนั้นไปทดสอบด้วยสนามแม่เหล็กแล้วก็สนามไฟฟ้าไม่เบี่ยงเบนนะคะถ้าเกิด มันเบี่ยงเบนทางใดทางหนึ่งก็จะต้องเดาว่ามันเป็นบวกเป็นลบใช่ไหม แต่ในที่นี้มันไม่เบี่ยงเบนเขาก็เลยรู้ว่าอนุภาคนั้นเป็นกลางทางไฟฟ้าและทีนี้เขาก็ นะคะยิงอนุภาคดังกล่าวไปที่แผ่นพาราฟินอีกนะคะพอยิงไปที่แผ่นพาราฟินเนี่ยทำให้โปรตอนหลุดออกมานะคะเขาก็เลยค้นพบว่าอนุภาคเนี้ยมันมีมวล ใกล้เคียงกับโปรตอนนะคะซึ่งก็เลยให้อนุภาคเนี้ยที่บอกว่าอนุภาคที่เป็นกลางเนี้ยว่านิวตรอนเพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี้นะคะตอนแรกอะทอมสันบอกว่ามีโปรตอนหรืออนุภาคบวกอยู่ตรงกลางแล้วก็มีอิเล็กตรอนอยู่รอบนอกนะคะแต่การทดลองเนี้ยของแชดวิกอะบอกว่า ในนิวเคลียสอะมันไม่ได้มีแต่โปรตอนนะแต่ว่ามันมีอนุภาคที่เป็นกลางอีกชนิดหนึ่งก็คือนิวตรอนแล้วก็อนุภาคของนิวตรอนเนี่ยแทบจะเป็นแฝดกับโปรตอนเลยคือมีมวลใกล้เคียงกันมากต่างกันแค่ทศนิยมหลักที่3นะคะอ่ะสรุปแชดวิกก็เป็นคนค้นพบโปรตอนนะคะสรุปแบบจำลองอะตอม ของรัทเทอร์ฟอร์ดล่าสุดก็เป็นแบบนี้ นะคะ ก็คือมีอิเล็กตรอนอยู่ข้างนอก โปรตอนอยู่ตรงกลาง นิวตรอนคู่กับโปรตอนอยู่ตรงกลาง ซึ่ง2ตัวนี้จะเรียกว่าวงในใช่ไหม หรือเรียกว่านิวเคลียส นะคะ อ่ะทีนี้การทดลองยังไม่จบนะคะ ก็จะมีการทดลองของโบนะคะ โบเนี่ยศึกษาสเปกตรัมนะคะ สเปกตรัมของธาตุไฮโดรเจน ซึ่งไฮโดรเจนเนี่ยมันมีอิเล็กตรอนแค่1ตัว ก็เอาหลอดแก้วเนี่ยบรรจุแก๊สไฮโดรเจนลงไปนะคะ แล้วก็เอาปริซึมเนี่ยส่องไป แล้วก็มีฉากรับแสงนะคะ ปรากฏว่า เมื่ออิเล็กตรอนได้รับพลังงานความร้อนเข้าไปเนี่ย จะคายพลังงานความร้อนออกมาในรูปแสงนะคะ ครู สามารถเขียนแผนภาพของคำพูดนี้ว่าเนี่ยอิเล็กตรอนเนี่ยเมื่อโดนไฟใช่ไหม เมื่อโดนไฟหรือความร้อนเนี่ย เดิมเนี่ยอิเล็กตรอนมันอยู่ของมันดีๆ มันก็อยู่ในสถานะพื้น แต่เอาความร้อนไปกระตุ้นมันเนี่ยทำให้มันแบบโอ๊ยร้อนฉันไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้วฉันร้อนอ่ะฉันก็กระโดดขึ้นไปเลย ไปกระโดดขึ้นไปในสถานะกระตุ้น แต่มันอะขึ้นไปด้วยมันขึ้นไปอยู่สถานะกระตุ้นด้วยการที่มันโดนกระตุ้นจากความร้อนมาใช่ไหมมันอยู่สถานะกระตุ้นเนี่ยมันก็ไม่เสถียรนะคะ มันไม่เสถียรมันก็ตกกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนที่อิเล็กตรอนตกกลับลงมาเนี่ยมันตกกลับลงมาพร้อมกับคายพลังงานออกมาค่าหนึ่งนะคะ ซึ่งพลังงานที่อิเล็กตรอนคายออกมาเนี่ยมันคายออกมาในรูปพลังงานแสง นะคะอ่ะทีนี้ธาตุไฮโดรเจนเนี่ยมันมีอิเล็กตรอนเพียงตัวเดียว แต่ทำไมมันถึงคายพลังงานในรูปพลังงานแสงได้ถึง4สี นะคะอ่ะนี่ก็น่าจะเป็นสีที่ ธาตุไฮโดรเจนคายออกมาก็คือมีสีแดงมีสีเขียวมีสีน้ำเงินม่วงนะคะ มันดูไม่ค่อยชัดนะคะ และทีเนี้ย มันคายพลังงานออกมา4สีแล้วก็คงที่เหมือนเดิมทุกครั้งนะคะโบก็เลยเสนอว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมีระดับพลังงานที่แน่นอนนะคะและมีหลายระดับ เป็นชั้นๆนะคะเรียกว่าระดับพลังงานของอิเล็กตรอนนะ ก็สรุปวิวัฒนาการของแบบจำลองอะตอมนะคะของทุกคนเลยนะรวมถึงนักวิทยาศาสตร์ที่ไม่ได้เสนอแบบจำลองอะตอมแต่เขาก็ช่วยทดลองจนค้นพบนะคะตัวเลขค้นพบมวลต่างๆนะคะ มาดูที่แบบจำลองอะตอมของดอลตันนะคะดอลตันเป็นผู้เสนอแบบจำลองอะตอมของดอลตันนะคะดอลตันเนี่ยไม่ได้ทำการทดลองแต่ก็ใช้วิธีการรวบรวมข้อมูลจากนักวิทยาศาสตร์ท่านอื่นนะคะทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับอะตอมของดอลตันบอกว่าธาตุเกิดจากการรวมตัวกันของอนุภาคที่เล็กที่สุดเรียกว่าอะตอมนะคะปัจจุบันอันนี้ไม่เป็นจริงแล้วนะคำพูดของดอลตันไม่เป็นจริงจะกากบาทไว้นะคะอะตอมของธาตุชนิดเดียวกันจะมีคุณสมบัติเหมือนกันและจะแตกต่างจากอะตอมของธาตุอื่นนะคะคำพูดนี้ตอนหลังนะคะก็ถูกค้นพบว่ามันไม่เป็นจริง นะคะสารประกอบเกิดจากอะตอมตั้งแต่ธาตุตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปรวมตัวกันด้วยอัตราส่วนคงที่ค่า1ปัจจุบันคำพูดนี้ของดอลตันยังเป็นจริงนะคะอะตอมไม่สามารถทำลายด้วยวิธีทางเคมีไม่สามารถสร้างขึ้นมาใหม่และแยกย่อย นะคะแยกย่อยออกไม่ได้นะคะคำพูดนี้ปัจจุบันไม่เป็นจริงนะคะ ต่อไปมาดูทอมสันเป็นผู้เสนอแบบจำลองอะตอมของทอมสันนะคะโดยการทดลองของทอมสันก็คือทดลองโดยใช้หลอดรังสีแคโทดทอมสันเป็นผู้ค้นพบอิเล็กตรอนแล้วค้นพบว่าค่าประจุต่อมวลของอิเล็กตรอนมีค่าคงที่นะคะแล้วก็หาค่าประจุต่อมวลมาได้เท่ากับ 1.76 คูณ 10 กำลัง 8 คูลอมต่อกรัมนะคะต่อไปมิลลิแกนนะคะมิลลิแกนเนี่ยยิงรังสี X นะคะไปที่ละอองน้ำมันนะคะ แล้วการทดลองของมิลลิแกนทำให้ค้นพบค่าประจุ Q เนี่ยก็คือค่าประจุ QE ก็คือประจุของอิเล็กตรอนเท่ากับ 1.602 คูณ 10 กำลังลบ 19 คูลอมนะคะแล้วก็ค้นพบ แล้วก็เอาการทดลองของทอมสันเดิมนะคะกับค่าประจุธรรมดาเนี่ยมาทำการ บวกลบคูณหารกันย้ายข้างสมการต่างๆนะคะทำให้ได้ค่ามวลของอิเล็กตรอนว่าเท่ากับ 9.11 คูณ 10 กำลังลบ 28 กรัมนะคะออยแกนโกสไตน์นะคะก็คือเลียนแบบการทดลองอะตอมของทอมสันโดยการ ใส่ฉากรับแสงไปสองข้างนะคะแต่ว่าทำการทดลองโดยใช้หลอดรังสีแคโทดเหมือนกันก็ทำให้โกสไตน์นั้นค้นพบอนุภาคบวกในอะตอมนะคะ ต่อไปรัทเทอร์ฟอร์ดนะคะเป็นผู้เสนอแบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ดทำการทดลองโดยการยิงรังสีอัลฟาไปยังแผ่นทองคำเปลวนะคะตอนนั้นนะคะรัทเทอร์ฟอร์ดเนี่ยค้นพบว่าจุด C เนี่ยที่ยิงไปเนี่ยยิงแผ่น ยิงอนุภาคอัลฟาไปเนี่ยทำให้ มันกระเด็นกลับใช่ไหมพอกระเด็นกลับก็ค้นพบว่ามันมีนิวเคลียสตอนนั้นแต่บอกว่าในนิวเคลียสเนี่ยมีแต่โปรตอนนะคะแล้วก็ค้นหามวลของโปรตอนว่าหนักเท่ากับ 1.67 คูณ 10 กำลังลบ 24 กรัมนะคะแล้วก็เป็นผู้ค้นพบโปรตอนแล้วก็เป็นคนตั้งชื่อด้วยว่าอนุภาคบวกที่เขาค้นพบนั้นเรียกว่าโปรตอน ต่อไปแชดวิกนะคะทำการทดลองยิงรังสีอัลฟาไปยังแผ่นเบริเลียมนะคะทำให้ค้นพบนิวตรอนนะคะซึ่งนิวตรอนเนี่ยรวมอยู่กับโปรตอนในนิวเคลียสนะคะต่อไปโบเป็นผู้เสนอแบบจำลองอะตอมของโบนะคะการทดลองของโบก็คือศึกษาสเปกตรัมของแก๊สไฮโดรเจนนะคะค้นพบว่าการจัดเรียงอิเล็กตรอนนั้นมีลักษณะเป็นชั้นๆนะคะแล้วก็ใช้แบบจำลองอะตอมที่โบเป็นคนบอกนั้นน่ะนะคะทฤษฎีของโบนะคะใช้มาจนถึงปัจจุบันนะคะ และสุดท้ายก็จะมีแบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอกนะคะ